สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเอกครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ การกินนะครับ เมี่ยงคำนะครับ เสียบไม้นะครับ วันนี้พอดีก่อนจะกินนะครับ เดี๋ยว แจ้งนิดหนึ่งนะครับ วันนี้พอดีไปไหว้พระนะครับ ที่เกาะเกร็ดนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ได้มีโอกาสแล้วก็เดินผ่านร้านร้านหนึ่งนะครับ นี่เลยขายเป็นเมี่ยงนะครับ เมี่ยงคำนะครับ แต่จะเป็นเมี่ยงไม้นี่เลยนะครับ ก็จัดนะครับซื้อมาทั้งหมด 4 ไม้นะครับ นี่เลย นี่นะครับ นี่นะครับจะเป็นนี่ครับ 4 ไม้นะครับ ไม้ละ10 บาทนะครับ ปกติก็จะที่เราเห็นก็คือจะเป็นเรามาห่อเองนะครับ อ่ะ นอกจากนี้ก็ทักทายพี่น้องบ้านเราด้วยครับ วันนี้ก็เดินไปไหว้พระนะครับตีเกาะเกร็ดแล้วก็ไปปอบกับ เมี่ยงนะครับ เป็นเมี่ยงเสียบไม้นะครับห่อเรียบร้อยก็พร้อมกินนะครับ ก็ลองไปดูครับท่านใดที่อยากจะเขาเรียก ไปไหว้พระนะครับ หลาย ๆ วัดก็แนะนำได้เลยครับ ที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับอ่ะวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวมาทำการกินตัวเมี่ยงได้เลยครับนี่เลยครับ รสชาติดีมากๆครับ หอมตัวสมุนไพรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ หอมตัวใบชะพลูครับ นี่ครับสีไม้ จัดกันไปเลยครับเน้นๆ ปกติก็คือจะเป็น เมนูที่ผมชอบทานอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับผ่านไปหนึ่งไม้นะครับไม้ที่สองตามไปเลย อร่อยมากๆครับ อีกหนึ่งคำนะครับไม้ที่สอง อร่อยมากๆครับ การันตีได้เลยครับผ่านไป ผ่านมานะครับแถวเกาะเกร็ดลองดูครับ ร้าน เมี่ยงคำนะครับเสียบไม้นะครับ ถือว่า <coughs> ไม่พลาดแน่นอนสำหรับคนที่ชอบทานนะครับด้วยรสชาตินะครับความหอมของตัวสมุนไพร ก็คลิปนี้นะครับก็จะ มารีวิวให้ดูนะครับประมาณนี้แล้วก็ ฝากนะครับ ทุกท่านที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับติดตามครัวคุณอ้อมนะครับ ก็จะมีเมนูอาหารนะครับมากมายนะครับให้ สามารถนะครับไปเลือกทำตามได้เลยว่า เรานั้นชอบอยากทานเมนูอะไรนะครับก็สามารถดูเป็นแบบอย่างได้นะครับ วันนี้ก็ จะมานะครับรีวิวแค่นี้ครับสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นเมนูอะไรก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเอ็กนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจัดไปอีกครับปึ๊บ